สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่า1ล้านบาทนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของ trading psychology ครับจิตวิทยานักเทรดนะฮะ จิตวิทยาการเทรดแล้วกันนะจิตวิทยาการเทรดที่ top trader มีเหมือนกันนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากออนไลน์นะครับแล้วก็สรุปเล่าให้ท่านฟังครับมี5เรื่องมี4เรื่องนะครับคือ 1 ความภาคเพียรความอดทนการมองโลกในแง่ดีน้ำไม่เต็มแก้วนี่เป็น สิ่งที่อยู่ในหัวนะครับความเชื่อของ top trader เชื่อเหมือนกันคือ 1 เขาเชื่อมั่นในความภาคเพียรครับ 2 เขาเชื่อมั่นในความอดทนครับ 3 เขามองโลกในแง่ดีครับและก็ 4 เขา เป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับมาดูกันครับ detail ครับ 1 ความภาคเพียรครับ ข้อนี้สำคัญมากครับ top trader เขามีความเชื่อในเรื่องของความภาคเพียรโดยเฉพาะ learning curve ครับ learning curve ผมเขียนในเล่มนี้นะครับทั้งหมดเลยเป็น learning curve นะครับนักเทรดฮีโร่นะครับคือ กว่าจะเป็นนักเทรดที่สำเร็จได้นั้นกว่าจะเชี่ยวชาญนะครับใช้เวลาหลายปีคุณต้องเจอหลายอย่างนะครับ คือนักเทรดที่เข้ามาครั้งแรกอะช่วงแรกเขาจะคิดแค่ว่าเฮ้ย trading psychology เอ้ย คิดแค่เนี่ยเขาจะมาด้วยอาวุธชิ้นเดียวครับคือ trading strategy หรือกลยุทธ์ครับกลยุทธ์ซื้อกลยุทธ์ขายครับการคัดหุ้น การคัดโดยเฉพาะการคัดหุ้นจุดซื้อหุ้นที่ดีครับแล้วก็ จุดขายหุ้นอ่ะ คือรู้จุดซื้อหุ้นเยอะแต่ว่าจุดขายหุ้นมักจะรู้ไม่เยอะครับรู้ไม่เยอะแต่แค่นั้นก็พอแล้วคิดว่าพอแล้วครับ พอไปเทรดจริงพบว่าโอ้โห ขาดทุนใช่ครับเพราะอะไรครับ ไม่รู้จัก position sizing ไม่รู้จัก money management ครับ พังครับ พอพังเลย แต่พอบริหารความเสี่ยงโอ้ยแต่พอบริหารเรื่องเงินทุน position sizing ดีแล้วอ้าวยังขาดทุนนี้ครับพบว่าโอ้ยเนี่ย psychology ครับ เราเป็นจุดอ่อนตัวเองนี่ว่าตัวเราเป็นเหมือนกับ เป็นจุดอ่อนที่ทำลายตัวเองครับอารมณ์ประมาณภาพนี้ฮะตอนแรกนะโอ้โหเนี่ย learning เนี่ย เรียนรู้ของ trading strategy นะครับโอ้หนักเลยนะเก็บไว้เยอะแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น กลยุทธ์การเทรด price action ครับโอ้เรียนรู้ทุกอย่างนะลงทุกวิชาครับ ตั้งแต่ basic จนถึง advanced ถึงลักษณะ ตั้งแต่การดู indicator เบาๆ ง่ายๆ จนถึง แนวทางการคาดเดาอนาคตระดับเทพเลยนะฮะ ตอนแรกก็คิดว่า work แล้วเอ้ย ขาดเรื่องหนึ่งเว้ย risk management บริหารความเสี่ยงด้วยอ่ะเรียนรู้ไปครับ คิดว่าใช่แล้วคิดว่าใช่แล้ว เรียนรู้เรื่อง การบริหารความเสี่ยงคิดว่าใช่ทุกอย่างจบแล้วเนี่ยฉันปี 4แน่นอนอ่ะปรากฏว่า สักพัก ลงคอขวดครับ ยังมีเรื่องใหญ่เรื่องคือ trading psychology โอ้โห <laughs> ชันกว่าเดิมครับสูงกว่าเดิมครับเนี่ยประมาณนี้นะ เราเรียนเรื่องนี้ก่อนฮะ คิดว่า2เรื่องนี้ใหญ่สุดเลยนะปรากฏว่านี่ หินครับ คือ trading psychology ครับใหญ่กว่าเยอะฮะสำคัญแล้วก็ผ่านยากเหลือเกินครับนะฮะ ความภาคเพียรนอกจากภาคเพียรในการทำให้เป็นความเชี่ยวชาญแล้ว คุณต้องมองนะคือความภาคเพียรไม่ใช่เป็นแค่ว่าคุณทำสำเร็จแล้วทุกอย่างจบนะครับไม่ใช่นะ การที่คุณเชี่ยวชาญนั้นมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นที่เหลือคุณต้องทำต่อจนเป็นอาชีพครับคือ การ ถ้าคุณมองว่าการเทรดเป็นอาชีพสุดท้ายคุณนะเป็นอาชีพที่คุณสามารถทำได้จนถึงขั้นแก่นะฮะแก่ อายุเยอะ60-70ก็ยังเทรดได้ยังมีเงินใช้เนี่ยผมว่าถ้าคุณมองการเทรดเป็นระยะยาวเองเป็นเกมยาวที่สามารถ เป็นอาชีพที่เลี้ยงชีวิตคุณได้ตลอดชีพผมว่า คุณจะกล้าภาคเพียรคุณจะกล้าลงทุนฮะ คนส่วนใหญ่นะครับ ที่ เลิกล้มความตั้งใจไปก่อนเพราะว่าเขาคิดว่าการเทรดหรือการลงทุนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทางผ่านครับ เขาได้เงินแล้วเขาก็ไปที่อื่นทำอย่างอื่นไปครับ บางคนเนี่ย คิดเพียงว่าถ้าฉันเทรดแล้วรวยมีอิสรภาพทางการเงินนะ ฉันก็จะ ไปเที่ยวรอบโลกแหละฉันจะไปนอนชายหาดกินของอร่อยกินใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องทำอะไรเป็นวันๆเลยมีเงินใช้คิดอย่างนั้นครับซึ่งความจริงนั้นไม่ใช่นะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นโอกาสที่คุณจะล้มเหลวสูงมากอยากรู้ประเด็นนี้นะครับแนะนำนะเนี่ยเล่มนี้นะผมเขียนได้อย่างแบบ ดุเดือดจริงผม น้องที่อยู่เซลบุ๊กของว่านี่แหละ มันมาจาก ส่วนลึกของผมเองเลย <laughs> มาจากหัวใจที่ปรารถนาอยากสำเร็จจริงครับมัน แนะนำให้เราไปอ่านดูนะฮะ และที่สำคัญครับ คุณคือ learning curve เนี่ยนะ มันเป็นการเปิดใจรับครับ เปิดใจรับว่าการเทรดนั้นมันคือความไม่แน่นอนครับ หนทาง ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเหมือนที่บอกไว้ว่าบางคนมองว่าการเทรดคือคนส่วนใหญ่เข้ามาเทรดมองว่าการเทรดให้สำเร็จมันเหมือนการปั่นจักรยานไปเส้นชัยชิวๆครับ แต่แท้จริงไม่ใช่นะฮะ การเทรดที่แท้จริงนั้น มันเป็นทางขรุขระนะฮะคุณต้อง ผ่านร้อนผ่านหนาวเดินเดินลุยไฟครับคุณต้อง ลง ขึ้นเขา ลงเหว ขึ้นเขาลงห้วยไปเรื่อยครับลุยป่าครับโอ้โหกว่าสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับคือถ้ามันง่ายจริงครับ คงไม่มีข้อมูลที่บอกว่า มีนักเทรดแค่ 10% เท่านั้นที่สำเร็จครับเป็นเหมือนยอดพีระมิดเล็กๆครับที่เหลือเนี่ยโอ้โหเป็นฐานแบบ ถ้าไม่ หมดตัวไปซะก่อนก็ยังวนเวียนอยู่ในการขาดทุนซ้ำซากครับนะฮะดังนั้น ไม่ง่ายการเทรดไม่ง่ายจริงๆครับแต่มันก็ไม่ยากถ้าคุณจริงจังแล้วก็ เอาให้สุดเข้าใจว่าเนี่ยการเทรดมันถ้าเราสำเร็จจริงนะ มันจะทำให้เรา มีอาชีพที่ไม่มีวันเกษียณนะทำเงินได้ตลอดเวลาแล้วก็มีเงิน ถ้ามีเงินมากพอถ้าเรามีอิสระทางเงินแล้วเราก็ไปเที่ยวอะไรได้แล้วก็กลับมาเทรดทำเงินได้อีกเนี่ย ถ้าคิดแบบนี้ได้นะคุณจะมีความภาคเพียรครับแล้วคุณจะเปิดใจรับอุปสรรคครับโอเค ความไม่แน่นอนวันนี้มันก็เป็นแค่ ส่วนประกอบหนึ่งแหละแต่ที่สุดระยะยาวแล้วเราต้องสำเร็จเนี่ย คุณจะเปิดใจรับการดรอดาวได้ครับเชื่อครับ เชื่อด้วยการมองเกมยาวครับเชื่อว่าการเทรดมันเป็นอาชีพเดียว อาชีพสุดท้ายของคุณที่คุณจะทำให้สำเร็จแล้วมันจะเป็นเหมือนกับการลงทุนครั้งเดียวที่ยิ่งใหญ่สบายตลอดชีพครับถ้าคุณเชื่อนะ คุณจะเปิดใจครับรับมือความไม่แน่นอน เปิดใจรับดรอดาวแล้วคุณจะเปิดใจในการเรียนรู้นะฮะ2ครับความอดทนครับ Top Trader เชื่อมั่นศรัทธาในความอดทนครับไม่ว่าจะเป็นอะไรฝึกทักษะนี้มากมายนะครับว่าอดทนรอจังหวะซื้อที่ยอดเยี่ยมครับ อดทนรวยครับอดทนรวย อดทนต่ออารมณ์ครับไม่รีบแก้แค้นเมื่อคุณเพลี่ยงพล้ำเมื่อคุณโดนกระทำนะครับหรือว่าเมื่อคุณผิดพลาดนะครับ แล้วก็ทนครับไม่รีบรวยครับไม่รีบรวยเร็วๆไม่เสี่ยงมากเกินไปครับ สุดท้ายคือ อดทนต่อพัฒนาการที่เชื่องช้าของตนเองครับนี่สำคัญนะข้อนี้นะ อดทนต่อพัฒนาการที่เชื่องช้าของตัวเอง มนุษย์เราครับการเทรดนั้น แท้จริงและการเทรดมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ การซื้อและขายที่บอกไปครับแต่มันเป็นการ เอาชนะใจตัวเองครับ เป็นการปรับความเชื่อตัวเองให้ถูกต้องครับซึ่งพวกนี้ หินเหลือเกินครับ มันมีคำคมนะครับของคนโบราณบอกไว้มากมายนะครับว่า ถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้เนี่ย คุณก็สามารถเอาชนะคนทั้งโลกได้ครับเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ โห การเอาชนะใจตัวเองการเอาชนะจุดอ่อนตัวเองเนี่ยมัน การควบคุมตัวเองได้เนี่ยมันสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับยิ่งใหญ่มากกว่าคุณเป็นมหาราชาที่ชนะคุณยิ่งใหญ่มากกว่าการเป็นนโปเลียนเนี่ยคุณยิ่งใหญ่กว่าการเป็นเจงกิสข่านเนี่ยเขาพูดขนาดนั้นเลยแสดงว่าเนี่ย แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการเอาชนะตัวเองนี่เป็นเรื่องที่โคตรยากเลยนะฮะโคตรยากเลยครับดังนั้นเนี่ย เมื่อมันยากขนาดนั้นนะฮะ คุณต้องทนนะฮะ ทนที่จะ รับรู้ว่า ปีนี้ฉันไม่เติบโตเลยว่ะปีนี้ฉัน ห่วยแตกว่ะเดือนนี้ฉัน ฉันไม่มีอะไรพัฒนาเลยแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะ อย่าเพิ่งออกจากเลนตัวคุณนะฮะ นึกภาพว่าเวลาคุณจะขับรถไปเชียงใหม่นะหนทางที่ถูกต้องเนี่ย เห็นทางที่ถูกต้องแล้วแต่ว่า โอเคละคุณก็ไม่สามารถที่จะถึงเชียงใหม่ได้ภายใน1วินาทีหรอกคุณใช้เวลาเป็น6 7 8 ชั่วโมงครับทนนะทนอยู่ในเลนคุณให้ได้ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะโอเคอาจจะมีช่วงที่ช้าช่วงที่ติดไฟแดง ผมว่าการเทรดเช่นกันนะการใช้ชีวิตในการเทรดเช่นกันคือว่า ไม่มีจังหวะที่คุณจะได้เหยียบ100เหยียบ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดหรอกหรือบางคนก็เหยียบ100 150ไม่มีทางครับมันจะมีจังหวะที่เหยียบแรงจังหวะที่คุณชะลอจังหวะที่คุณติดไฟแดง มองการเทรดเช่นกันครับพัฒนาการก็มีมันจะมีทั้งจังหวะที่ได้กำไรมาก จังหวะที่คุณมี drawdown ปกติครับอดทนกับมันนะฮะอดทนกับมัน ถ้าถึงเส้นชัยครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นฮะอย่าได้คิดว่าต้องถึงกะเกณฑ์ว่าต้องภายใน6เดือน1ปีเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มองเกมการเทรดเหมือนกับดอกไม้ริมทางครับ คนที่คิดแบบนี้ไม่รอดนะฮะ สุดท้ายคือ มองโลกในแง่ดีครับไม่ว่าจะเป็น คุณต้องเชื่อครับ เชื่อว่าตัวเองสำเร็จได้แน่ เชื่อว่าตัวฉันเนี่ยสามารถเป็นนักเทรดฮีโร่ได้แน่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับขอตอนนี้พัฒนาการให้ดีสุดพัฒนาการให้ดีขึ้นวันละ 1% 1% ก็พอครับโตไปเรื่อยครับเดือนละ 1% ก็พอวัน 1% ว่ามากไปนะเดือนละ 1% ไปเรื่อยครับสะสมไปเรื่อยครับ ขอทำ ถ้าคุณทำตัวให้ดีขึ้นไปเรื่อยเนี่ย ในที่สุดครับไปถึงแน่นอนครับ ไม่ท้อใจเมื่อหมดตัวพร้อมเริ่มใหม่ตลอดนี่เป็นสิ่งที่ top trader หลายคนเป็นนะครับคืออย่างคุณอ่านถ้าคุณอ่านหนังสือ Market Wizard ใช่ไหม หลายคนนะครับหมดตัว ไป 2-3 รอบนะครับแต่ ไม่เคยมีใครท้อใจนะครับแต่ละคน เชื่อว่าตัวเองสำเร็จได้แน่ครับ ไม่เป็นไรหมดตัวหาเงินใหม่มาเทรดสู้ใหม่ สู้ด้วยกลยุทธ์ใหม่สิเป็นยังไงมันจะแค่ไหนกันเชียวการเทรดเนี่ยนะฮะ top trader ใจสู้จริงครับไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะโดนน็อกไปกี่ครั้งก็ตามลุกขึ้นตลอดนะฮะ แล้วก็ เขาจะมีความเชื่อมั่นในกลยุทธ์ตัวเองครับเชื่อมั่นคือความเชื่อมั่นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันต้องแม่นยำ 100% แต่เชื่อมั่นว่าเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยมันมีดีพอที่จะทำให้เขาอยู่รอดและรวยได้ อาจจะมีจังหวะที่กลยุทธ์เนี้ยไม่เหมาะกับสภาพตลาดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ยอมรับมันไปหยุดครับเขาหยุดนะเหมือนพี่มาร์กเนี่ย เขาเป็นนักเทรดสาย breakout ครับ เขาจะรู้ว่าตลาดแบบนี้ ไม่เหมาะกับสไตล์เขาก็หยุดนะอยู่เฉยๆนะเขาบอกว่า ในปีนึงอ่ะเขาจะเทรดอยู่แค่ประมาณสัก 40% ของช่วงเวลาทั้งหมดแสดงว่าครับ 60% ของเวลา ที่เหลือเนี่ยเขาอยู่เฉยๆนะครับเนี่ย แสดงว่าความเชื่อมั่นในกลยุทธ์ตัวเองไม่ได้หมายความว่าเขาต้อง เทรดแล้วโอ้โหบุกรุกไล่ในแบบที่ทุกวันนะไม่ใช่ครับ เชื่อ แล้ว เลือกสถานการณ์ที่ได้เปรียบก็พอครับนะเทรดน้อยได้เงินเยอะครับแต่เทรดเยอะบางทีอาจจะได้เงินน้อยก็ได้นะฮะ สุดท้ายคือเชื่อในโชคครับ เชื่อในโชคก็คือว่าไม่ได้หมายความว่าทุกวันเขาต้องพึ่งพาโชคนะแต่ว่า ถ้าเขาทำดีมากพอ ถ้าเขาเตรียมตัวมากพอแล้วเนี่ย ในที่สุด โชคก็จะเข้าข้างเขาครับ สำคัญนะครับเห็นไหมครับ มุมมองโชคของคนที่สำเร็จกับคนที่ล้มเหลวต่างกันนะ คนที่ล้มเหลวจะนั่งรอให้โชคมาหาครับ แต่คนที่สำเร็จเขาจะเดินทางครับไปหาโชคครับเขาเดินทางแสดงตัวให้เห็นให้โชคเห็นว่ากูอยู่ตรงนี้นะกูทำดีสุดแล้วเนี่ยต้องมา อุปมาง่ายๆครับ เหมือนคุณ จะไปขึ้นเรือสำราญขึ้นเรือสำเภาแล้วกันเรือสินค้าเหมือนคนในยุคเก่าครับ ถ้าคุณยังนั่งอยู่ในฝั่งอีกจะมีคนสองคนนะคนหนึ่งนั่งรอเรืออยู่ที่ฝั่งอีกคนหนึ่ง เดินครับหรือไม่ก็พายเรือออกไปกลางทะเลเพื่อที่จะ ไปรอให้เรือมาใกล้เขาสุดแล้วเขาขึ้นไป ใครได้ขึ้นเรือก่อน โอกาสที่ คนพายเรือ ออกไปหาเรือ จะมีโอกาสได้โชคมากกว่าได้รับความสำเร็จมากกว่าเช่นกันฮะ การใช้ชีวิตเช่นกันนะ คนส่วนใหญ่มักจะรอให้โชคชะตามาหา แต่ไม่ทำอะไรเลยนะ คนส่วนน้อยมากครับที่พยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ได้โชค คุณคิดว่าใครสำเร็จครับ คนที่ลงมือทำนะครับคนที่มือทำคนที่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะอะไรครับดึงดูดให้โชคมาหา เลือกเอานะครับเลือกเอาเลือกเอาผมว่าคนที่สำเร็จไม่มีใครนั่งรอโชคครับเขาทำครับ ทำสิ่งนี้ล้มเหลวไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ ทำต่อไปจนกระทั่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเมื่อเขาเชี่ยวชาญแล้วพี่มาร์คบอกว่าถ้าคุณเชี่ยวชาญนะฮะ เมื่อคุณเชี่ยวชาญเรื่องใดก็ตามนะครับ เงินจะลอยมาหาคุณเองครับนะฮะ สำคัญนะครับข้อนี้ฮะ เชื่อในโชคแต่ไม่รอเขาจะลงมือทำจนกว่าเชี่ยวชาญแล้วเมื่อนั้น เมื่อเขาเชี่ยวชาญแล้วโชคจะมาเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับนี่เป็นทั้งหมดนะครับ3ข้อนะครับเอ้ย4ข้อสิ4ข้อลืมไปข้อ4คือ ต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับ สำคัญนะครับคือการที่คุณจะ มีความ โชคดีนั้นคุณต้องหมั่นเรียนรู้นะครับ คุณต้องพร้อมเรียนรู้ครับ คุณต้องพัฒนาตัวเองให้ มี เสาสัญญาณครับในการดึงดูดโชคให้เข้ามานะ คุณต้องเคารพตลาดครับตลาดหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันมี เป็นเหมือนคนที่ หลายอารมณ์ครับ วันนี้ดี พรุ่งนี้ก็ร้าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพูดง่ายๆครับ ถึงกระนั้นก็จะมีจังหวะที่ว่า วันนี้ให้โอกาสนะมีช่วงให้โอกาสมีช่วงที่ ไม่ให้โอกาสมีช่วงให้กับช่วงที่ เกรี้ยวกราดอะนึกภาพง่ายๆป่ะ ช่วงที่คุณให้เงินคุณและช่วงที่ไม่ให้เงินคุณน่ะ คุณต้องเลือกครับเลือกจังหวะที่ดีครับ เริ่มต้นน่ะคุณต้องเคารพว่าตลาดนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ถึงกระนั้น ตลาดก็ไม่ได้ร้ายเรานะตลาดก็ให้จังหวะให้เงินเราที่ดีอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณเคารพแล้วคุณจะ รู้ว่าจังหวะไหนควร เข้าหาตลาดและจังหวะไหนควรอยู่เฉยๆครับนะฮะสุดท้ายคือ ถ้าคุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยคุณจะพร้อมปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับ ปรับปรุงให้ดีพอ ต่อความสำเร็จครับ ผมชอบคำพูดหนึ่งนะของเซียนมีบอกว่า ถ้าคุณ อยากมีเงินเป็นพันล้านเป็นร้อยล้านพันล้านนะ อย่าถามว่าเมื่อไหร่คุณจะรวยแต่ต้องถามว่า ฉันมีดีพอที่จะ เป็นเจ้าของเงินก้อนนั้นได้หรือเปล่า ฉันมีดีพอที่จะ ทำเงินก้อนขนาดนั้นได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าอยากสำเร็จอะไร อย่ารอให้เงินมา ถ้าอยากมีเงินร้อยล้านอย่ารอให้เงินร้อยล้านมาแต่จงทำตัวให้ดีพอให้เหมาะสมกับจำนวนเงินก้อนนั้นครับแล้วเมื่อนั้นฮะ คุณอยากได้ร้อยล้าน เงินร้อยล้านก็จะมาหาแถมมันยังพาเพื่อนมาคุณอีกนะฮะ จะโตเป็นร้อยล้านเป็น200ล้านเป็นพันล้านได้ครับแค่คุณ ทำตัวให้ดีพอเหมือนกับอะไรครับ ถ้าคุณทำให้ดีพอคุณก็เหมือนกับ คุณเตรียมตัวให้พร้อมรับโชคนั่นเองฮะ นี่ครับเป็น4ข้อนะครับที่ เซียนหุ้น คิดเหมือนกันครับมันเป็นเรื่องของ psychology เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของทัศนคติครับคือ 1. พวกเขาเชื่อในความภาคเพียรครับ 2. เขาเชื่อในความอดทน 3. เขามองโลกในแง่ดีครับแล้วก็ 4. เขาเปิดใจพร้อมเรียนรู้ตลอดชีวิตครับท่านคิดดูสิ ลองเอาทั้ง4ข้อนี้ไปจับนักเทรดฮีโร่หรือว่าเซียนหุ้นที่ท่านประทับใจสิ ถ้าคนนั้นเขาเป็นของจริงนะ โหคิดเหมือนกันเลย4ข้อเนี้ย แต่ละคนกว่าจะผ่าน ด่านการเทรดมาได้นั้นโอ้โหใช้เวลาเป็น10 ปีบางคนเนี่ยอย่างเสี่ยยักษ์ของผมเนี่ยนะโอ้โห ท่านเคยขาดทุนหนักท่านเคยเรียกว่าอะไรนะ ตัดขาดทุนท่านเคยผ่านทุกอย่างครับ ท่านมีความเชื่อ ศรัทธาในการเทรด ว่าการเทรดมันเปลี่ยนชีวิตได้ท่านมี ความใฝ่มีความปรารถนาในการเรียนรู้เปิดใจเรียนรู้ตลอดเนี่ยฮะ ลองจับด้วยวอร์เรน บัฟเฟตต์เช่นกันครับเป็นน้ำไม่เต็มแก้วมีการเรียนรู้มีการพัฒนาการตัวเอง ยิ่งมาเก็ตวิสาเนี่ยโหทุกข้อนะครับใช่เลยแต่ละคน พากเพียรเป็นอย่างมากเลยครับ กว่าจะผ่านด่านกว่าจะปีนพีระมิดนะฮะจากฐาน กว้างๆขึ้นไปเป็นคน 10% ในนั้นโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ ถ้าคุณมีศรัทธานะครับถ้าคุณมีศรัทธา ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงมีความภาคเพียรและถ้าคุณพร้อมเรียนรู้นะครับผมว่า ในที่สุดครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยครับแต่ ถึงแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะ การเทรดสำเร็จที่ผมศึกษา top trader มาแต่ละคนนะเกินกว่า10ปีครับ หลายคนเพิ่งเทรดมาได้ปีเดียว2ปียังท้อแล้วผมว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่ละ พยายามหน่อยนะพยายามหน่อยนะฮะ เพิ่งมา2ปีเนี่ยยังอีก8ปีนะครับสู้ต่อไปครับ รอให้ครบ10ปีแล้วค่อยว่ากันว่าคุณถึงไหนนะฮะผมว่านะ ถ้าคุณพยายามเป็น10ปีเนี่ย น้อยนัก คือถ้าคุณพยายามเป็น10ปีแล้วคุณพยายามทุกวันนะคุณไม่มีหยุดคุณไม่มีแบบเฉยๆเอื่อยๆคุณไม่ได้แค่ ซื้อหุ้นเป็นพาร์ทไทม์คุณทำจริงจังจริงจังนะผมว่า10ปีเนี่ยโอ้โห คุณเป็น top trader แน่นอนครับ พอร์ตคุณโตอย่างมหาศาลแน่นอนนะมั่นใจครับจงมีความศรัทธานะมีความภาคเพียรมีความมั่นใจ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามาเมื่อกี้นะอะไรนะ ภาคเพียรอดทน มองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นน้ำไม่เต็มแก้วรับรองว่า ท่านมีศักยภาพพอที่จะเป็น top trader ได้แน่นอนครับ ขอให้ท่านโชคดีและสำเร็จนะครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ช้าก็เร็วครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับอย่าได้เร่งรีบแต่จงพัฒนาการตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับแล้วเจอกันที่ ป้ายนักเทรดฮีโร่นะครับ สวัสดีครับ